บ๊ายบายทอม
See you then. Bye bye.
บ๊ายบายบ๊ายบาย FC ทอมบอกบ๊ายบาย FC และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ต้านอนุมูลอิสระ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร มีอะเชอเรล่าเชอร์รี่ โกจิเบอร์รี่ บิวเบอร์รี่ ไลโคปีน ลูทีน แอลคานิทีน ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นอย่าง smooth ผิวพรรณดีขึ้นอย่างเป็นลำดับ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ add ไลน์ at Petssy Coffee หรือในเพจ Facebook Petssy Coffee และใน Shopee ก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ประกอบไปซื้อกันง่ายๆเด้อละเด้อบาทนี่ อ้าวส้นแก้ว Petssy Coffee you never drink alone. Cheers. สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ทอมเขาก็จะไปลาแม่ป้าซี่แล้วนะคะ จะไปส่งเขาที่สนามบินแล้วค่ะ สดงสดาก็ตามมาส่งทอมค่ะเออ
Bye.
เออเออเออยายม่องก็
See you next time.
จะร้องไห้อีกแล้วค่ะ <laughs> ตาแดงหน้าแดงค่ะ โอเค
Okay.
บอกว่าให้ safe safe fly แม่ ก็คือขอให้บินปลอดภัย
ขอให้บินปลอดภัยนะทอม
อ่า she say ให้ safe fly นะ อ่า
Okay, thank you. Thank you.
ค่ะโอเคโซดาก็อยู่กับยายนะลูก
Oh,
เอาโซดาไปฝากเอานั่นก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวค่อย
ใช้ถังน้ำมันเอาไปซื้อนี่
อ้าวเหรอหนูคิดว่าใครไปนอนไว้หนูไปเก็บเครื่องเดิมคริสคริสเอา box for the oil ด้วยมาม่าให้ buy oil back เพราะว่า
ไอ้แดง
จะให้พี่แดงคัดหนูก็คิดว่าใครเอ่อเอาไปวางไว้ โอเคจ้ะ yes สีดำอ่ะ
She done.
yes สีดำ color black อ่ะ on the table
Ah.
yes โอเค
เจอกันนะ
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะค่ะ ไปก่อนนะแม่ เดี๋ยวไปกลับมา เอาอะไรไหมล่ะพิเศษของกินไหมจะได้ไม่เศร้า เอาอะไรมาแก้มไหมล่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะไปส่งทอมกันค่ะ เดี๋ยวก็ตกเครื่องค่ะ Are your bag or my dear?
Yeah?
Where your bag?
My bag. I don't need my bag.
ไม่ I not see your bag long time. Where your bag?
My
อ๋อ <laughs> บายบายมามีบายบาย โอเค
Das ist aber für dich nicht kein Thema, du willst nicht irgendwie an so ein Turnier gehen oder so. Das musst du, das musst du nicht mehr geben.
Ja, eventuell.
Schon.
Aber die Verletzungsgefahr ist relativ hoch.
Ja. Das musst du ja auch nicht mehr beweisen, oder?
Wirklich so, nein.
Ja.
ตอนนี้นะคะก็ถึงสนามบินอุบลกันแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปข้างในกันค่ะแฟนๆทางบ้าน รถจอดรอทอมรอทอมเช็คอินก่อนค่ะ ก็น่าจะมีเวลาอยู่ค่ะ ป้าเพชซี่อยากขึ้นไปเช็คข้างบนด้านบนนะคะ ตรงบันไดเลื่อนน่ะ ไม่เคยขึ้นไปสักทีเลยค่ะ เห็นคนขึ้นไปจังเลย เรารู้ว่าเขาบอกเป็นโซนร้านอาหาร เดี๋ยวจะขึ้นไป survey ดูนะคะ เดี๋ยวรอทอมเช็คอินเสร็จก่อนค่ะ อ้าว คริส เอาไปไหนอะ
ที่ห้าแล้วครับ
อ๋อ ตู้เช็คอินค่ะ เช็คอินเองนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีจุดบอกนะคะ บอกตู้เช็คอินอัตโนมัติ อืม ไม่เคยลองเหมือนกันค่ะ เช็คอินอัตโนมัติค่ะ อืม คริส have check check in for yourself เออ self check in self เออ เดี๋ยววันหลังลอง I want to try next time
Okay.
เออ
Yeah.
ป่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ลองไป survey ข้างบนค่ะว่าเขามี นั่นน่ะ
Please hold the handrail and mind your step.
โอ้ทำไมโล่งอย่างเงี้ย
The handrail and mind your step.
นี่อยู่ร้านเดียวเหรอ เล่เล่ เออคุณคิดหรอกไม่มีอะไรเลย มี นี่ค่ะ มีร้านนี้ แล้วก็มีตรงนั้น เออไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะข้างบน นี่ค่ะก็โล่งค่ะเพราะว่า แล้วก็มีแผนที่ชั้นสองให้ดูค่ะ อืมโซนห้องน้ำโซนอาหารเลย เหรอโอเค ไป go down ก็ขึ้นมา survey ให้ดูแล้วนะคะแฟนทางบ้าน <laughs> เออข้างล่างจะร้านเยอะกว่าค่ะ ของฝากอะไรก็อยู่ข้างล่างซะส่วนใหญ่ค่ะ
ดี ดี สามสองสาม ดี ดีสามสองสามซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
ปีนลงไปเลยคริส หรือว่าให้
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
ให้ถีบลง
ประตูทางออกหมายเลขสามประตูทางออกหมายเลขสามนกแอร์ขอบคุณค่ะ
<laughs>
นกแอร์ Good morning นกแอร์ไฟ
อ่าตรงนี้ก็มี ก็มีเช็คตู้ ตู้เช็ค เช็คอินตัวด้วยตัวเองค่ะ มีเหมือนกันตรงนี้ มีบันไดขึ้นชั้นสองเหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้อันนี้เราลงมาจากฝั่งนู้นค่ะ โซนข้างล่างนี้จะ ร้านจะเยอะกว่าข้างบนค่ะ เนี่ย เออ นู่นโซฟา this yes มาดูเค้กก่อนค่ะอยากกินอะไรหวานหวาน อือฮึ
นกแอร์สวัสดี ค่ะ
You buy what cake you buy?
นี่คือประกาศครั้งสุดท้ายประกาศครั้ง
Strawberry cheesecake.
Oh, okay, good.
สุดท้าย จากสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ที ดี สามสองสาม
Okay.
ดี ดี สามสองสามซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขสามประตูทางออกหมายเลขสามนกแอร์ขอบคุณค่ะ
John Thomas.
เออ โอเค
นกแอร์ Good morning. This is a final call. นกแอร์ flight D D T two T D D T two T is ready for departure.
แล้วค่ะเครื่องดื่มอะคาปูหรือคาปูชิโน่
Up in cappuccino
เอามานี่อ่า ฮะ
for you, dear.
ตังแก
Cheesecake is for you.
อือฮึ
นกแอร์สวัสดีค่ะ นี่คือประกาศครั้งสุดท้าย ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินนกแอร์เที่ยว
ตังแก
ลุยเลย
บินที่ดี ดี สามสองสาม
อุ้ยมีแอลมอนด์หรือเปล่าเนี่ยคริส
ดี ดี สามสองสาม
ไม่มี
ซึ่งจะเดินทางไปท่าอากาศยานนานา ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสาม
อันนี้ใช่แอลมอนด์ไหมคะ
นกแอร์ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนเป็นเค้กส้มค่ะ
ประภาชมพวงขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออก
ไม่มีแอลมอนด์
ประตูทางออกหมายเลขสามนกแอร์ขอบคุณค่ะ
Domestic ist kein Problem. Es hat auch nicht wie in Zürich so riesige Schlangen, also äh, ist easy. Und durch die Passkontrolle durch, dann ist es auch nicht weit bis zum Gate, also no worries.
You try? You want? Yeah, okay.
Thank you.
It's good.
Is it good? Mm. No, no, I'm okay.
Mm.
Okay, I try it.
Have to.
I don't like uh,
Maybe สดชื่น
Oh, sweet.
Yeah.
Very sweet.
One more. No?
No.
Das ist voll geil. Das macht voll, voll, voll geil. Nicht so busy. Schnell geht.
Und Bumi ist einfach riesig.
Ja, das ist cool.
ตอนนี้นะคะ ทอมเขาก็ต้องเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ก็ต้อง say bye bye นะคะ เจอกันโอกาสหน้านะคะ
Das
เออไปอ่ะก่อน
Hey, merci vielmals für
เออค่ะ
Mach ich und dir auch. Machst, machst wieder ein bisschen Sport?
Ja, ich komme so, versprochen. Ich werde wieder fit sein. Ja,
Das wird nicht alles Liegestütze. Eben, es bringt schon viel, wenn du irgendwie zehn Liegestütze gehabt hast. Dann ist dann auch wieder Brust wieder.
Ja,
Okay, bye. Thank you very much for everything. We'll see you soon. End of year, I'm coming again.
End of the year.
Yes.
Yes, okay.
Take good care. Huh? Take good care each other. Be nice. Not too much fighting.
Yes.
If you fight,
Fine.
then have you, you have to love again. Okay? Genau.
Good luck ค่ะ
Nicht viel streiten und du nicken und lächeln. Ja, das hilft. Weil Frauen, wenn die Kinder kommen. Komm.
บ๊ายบาย
Okay.
บ๊ายบายบ๊ายบายชอม
Bye bye.
บ๊ายบายบ๊ายบาย FC ทอมบอกบ๊ายบาย FC
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only.